นี่ สุดหล่อ เรามาเล่นเกมกันหน่อยดีไหม
ฮะ เกมอะไรอ่ะ
ก็ไอ้เครื่องเล่นที่คุณเล่นอยู่นี่ไง ตอนฉันอายุ3 ขวบเนี่ยนะ ฉันเล่นเครื่องเล่นนี้ประจำเลยแหละ แต่พอฉันอายุ4 ขวบ ฉันก็ไปฝึกวิทยายุทธการต่อสู้จนถึงทุกวันนี้ ไอ้เหล็กแค่เนี้ยชนหน้าแข้งฉันอะไม่รู้สึกเลยสักนิด
ผมไม่เชื่อคุณหรอก
คุณไม่เชื่อฉันเหรอ งั้นเอางี้ไหมล่ะ เรามาแข่งกัน ให้เหล็กเนี้ย ชนหน้าแข้งกันคนละครั้ง แต่ถ้าใครเจ็บอะก็จ่ายมาแค่100
ได้ดิ นี่ ผมจะบอกอะไรให้นะ คุณได้หมดตัวแน่ เอางี้ คุณท้าผมก่อนอ่ะ คุณเริ่มก่อนเลย
จับตาดูไว้แล้วกัน
ไม่เป็นไรเลยเหรอ
ตาคุณละ
คอยดูแล้วกัน นี่ คุณทำได้ไงเนี่ย
มันลีลาอ่ะแต่คุณ
เฮ้ย ผมไม่เอาละ คือถ้าคุณแน่จริงอ่ะ คุณก็ลองทำเรื่อยๆดิ
ได้ดิ ดูไว้นะ เด็กน้อย
เฮ้ยหยุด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 พอละพอละคือผมไม่เล่นละ เงินเดือนผมเพิ่งออกอ่ะ ผมเหลือ100เดียวเอง ผมขอไปกินข้าวดีกว่านะ
เฮ้ย กินคงกินข้าวอะไร
เฮ้ย นี่คุณ
อะไรอีกอะ
คือคุณทำได้ไงอ่ะ คุณไม่เจ็บเลยเหรอ
นี่ไง มีแต่คนโง่คุณเท่านั้นแหละที่เชื่อ โง่สะใจวะ